ค่ะวันนี้นะคะก็จะพามาดูแอปพลิเคชันยอดฮิต ไม่ใช่แอปไหนนะคะ ก็คือเป็นแอปพลิเคชัน Line บน Nokia Asha ห้าศูนย์หนึ่ง ตัวนี้นะคะ ก็ด้วยมูลค่า สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สีสันนะคะ แล้วก็หน้าจอที่ถือว่าโอเคพอ เทียบกับราคาแล้วว่ามันค่อนข้างคุ้มนะคะ วันนี้ก็สามารถจะเล่น Line ได้แล้วค่ะ ก็จะมาโชว์ให้ดูว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับคนที่ซื้อไปแล้วยังเล่นไม่ได้ ก็เพียงแค่กดตรงแอปพลิเคชัน Line ตรงนี้นะคะ มันก็จะ install โดยอัตโนมัติ แต่ว่าโหลดแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวลองเข้าไปดูเลยนะคะ พอกดเข้ามานะคะ ก็จะเจอเมนูต่างๆที่เหมือนบน Android หรือว่าบน iPhone ทั่วไปนะคะ ด้านล่างก็จะเป็น Option ค่ะ ส่วน Option นี้ก็สามารถเลือกได้ที่จะแบบเลิกแชทหรือจะเลือกที่จะ delete chat ก็ได้นะคะ ซ้ายสุดเลยค่ะ ก็จะมีเพื่อนที่อยู่ใน list ของเรา เราก็สามารถที่จะค้นหาเพื่อนได้นะคะ หรือว่าถ้าเราจะไม่ค้นหาก็ กดลบออกค่ะ ก็จะ มีเพื่อนของเราที่อยู่ในเบอร์นะคะ อยู่ที่เบอร์อยู่อยู่ในเครื่องของเรา ที่เรามีเบอร์อยู่ในเครื่องนะคะ สามารถกดดู กดกดค้างไว้ที่เพื่อนก็จะขึ้นมาเป็น start chat มี hide มี block นะคะ add to favorite change friends name นะคะ หรือว่า create a group บน Nokia Asha ห้าศูนย์หนึ่ง ได้เลยค่ะ นี้อุ้มก็สามารถจะกดเข้าไปเพื่อจะคุยกับเพื่อนอุ้มนะคะ หรือว่าตัวอุ้มเองในอีกเครื่องหนึ่งได้ค่ะ ตัวนี้ก็น่ารักมากเลยเพราะสามารถจะ ใช้ไอ้นี่ได้นะคะ ตัวสติกเกอร์ค่ะ ตอนนี้ก็สามารถใช้ได้อยู่สอง สองสติกเกอร์นะคะ ก็จะเป็นสติกเกอร์ moon ตัวนี้ แล้วก็สติกเกอร์ที่เป็น น้องบราวน์น่ารักของเราตัวนี้นะคะ ก็สามารถจะ ใช้งานได้ค่ะ สำหรับลายสติกเกอร์นะคะ จะมีลายน่ารักน่ารักที่เหมือนบน บน iOS หรือว่า Android ทั่วไปนะคะ มากันครบทั้ง moon ทั้งบราวน์เลยค่ะ ตัวนี้ ก็ถือว่าโอเคนะคะ สามารถที่จะเริ่มต้นจากการเล่นสติกเกอร์เล็กๆน้อยๆได้ ใน option ตรงนี้ก็จะมีสามารถที่จะ choose photo ได้ค่ะ เพื่อจะจะถ่ายเลยก็ได้ จะเลือกจาก Memory นะคะ ต่างๆได้ค่ะ ลองเลือกดูนะคะ มีรูปไหนบ้าง สมมติว่ามีรูปนี้ ก็สามารถที่จะส่งไปให้เพื่อนได้ค่ะ นี่ก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะ อ๋อ ตอนนี้กำลังอัปโหลดอยู่ มันจะขึ้น sending นะคะ ก็ปล่อยให้มันอัปโหลดไปสักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราย้อนกลับมาดู ในหน้าสองตัวนี้ก็จะเป็นแชทที่เราเคยคุยเอาไว้นะคะ หรือว่าเราสามารถที่จะกดค้างเมื่อจะกดลบได้ค่ะ อันนี้ก็เราสามารถ add friend ได้นะคะ วิธีการ add friend ก็ จะมีตรงนี้ด้านล่างบวกในส่วนของ tell a friend นะคะ หรือว่าจะ add friend ด้วย ไอ ดี ก็ได้ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ search ไอ ดี เพื่อนได้ค่ะ เพื่อที่จะ add นะคะ ส่วนเมนูบาร์อันสุดท้ายก็จะมี โปรไฟล์ โปรไฟล์เราก็สามารถที่จะแก้ไขข้อมูล เปลี่ยนบงเปลี่ยนเบอร์อะไรอย่างนี้ได้นะคะ ตัว ไอ ดี ค่ะ Notice ก็จะเป็นข่าวสารทั่วไปของ Line นะคะ ที่ เหมือนเหมือนกับ โอ เอส อื่นนะคะ จะมี Add Friend มี Privacy ค่ะ Email Regis สามารถ Regis Email ในนี้ได้นะคะ เพื่อเวลาเราย้ายเครื่อง อ๋อ สำหรับคนที่มีการ Regis Email สามารถเอาอีเมลอันนั้นมาใส่ใน Line บน Asha ตัวนี้ได้นะคะ Notification ค่ะ ก็สามารถปิดหรือว่าเปิดเสียงแจ้งเตือนได้นะคะ ตัวนี้ไม่มีให้เลือกถึงออปชันอื่นๆ แต่สามารถเลือกเปิดหรือปิดได้ค่ะ ค่ะ ก็สำหรับ Line ตัวนี้ก็คิดว่าถามว่าเสถียรหรือยังก็อาจจะยังไม่ถึงกับเสถียรซะทีเดียวนะคะ ก็คือพอเล่นได้ค่ะ ก็คิดว่าทางโนเกียแล้วก็ทาง Line คงพัฒนาคู่กันต่อไปนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้ค่ะ ก็ขอจบสำหรับเจ้า Line สำหรับ Nokia Asha ห้าศูนย์หนึ่ง ไว้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันต่อไปในตอนต่อๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ